สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปช้อปปิ้งแล้วนะคะ แต่ว่าพิเศษหน่อยเป็นช้อปปิ้งของวันเกิด เป็นนี่ เป็นอายแชโดว์จาก Tom Ford นะคะ ตัวนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท เป็นสี สีเบอร์เบอร์สอง เป็นโทนสีน้ำตาลค่ะ เปิดมาด้านใน ก็จะมีซองผ้าเขียนว่า Tom Ford นี่คือด้านใน ด้านในก็จะมีแปรงมาให้สองชิ้นนะคะ แล้วก็ดูตัวสีกัน นี่สีน้ำตาลนะคะ เรามีด้วยกันแล้ว มีไปเซตหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็นี่เป็นอีกเซตหนึ่งที่ได้ซื้อมาเมื่อวันเกิด เมื่อวันที่สี่มกราคม ก็จะได้สีน้ำตาลที่ใช้ได้ทุกวัน มีสี shimmer อยู่ฝั่งนี้ด้วย สวยเลยทีเดียว ส่วนอีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นลิปสติก ลิปสติกเบอร์ศูนย์เก้า แท่งนี้ สองพัน บาท เป็นลิปสติกโทนสีส้ม นี่ค่ะ สวยงามมาก ยังไม่ได้ลองเลยนะ อ่า นี่ทาแล้วจะได้ประมาณนี้ สีเดียวกับแท่งเลย เอามารีวิวก่อน แล้วเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะคะ ก็วันเกิด ก็ได้ช็อปมาสองชิ้นนี้แหละ จาก Tom Ford นะคะ โอเค คลิปนี้ก็หมดแค่นี้ ขอบคุณนะคะที่รับชม คลิปหน้ามีอะไรอีกอย่าลืมรับชมด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ